มือในเจเห็นปะสรุปน่ะ
โอ้ยนั่ นเห็นแล้วสรุป
เห็นละเห็นละ
มีธงจอดอยู่ที่เกาะแถวไอ้โซนภูเขาไฟอะ
ใช่ละ
โซนนั้นน่าจะเป็นโซนภูเขาไฟแล้วถ้าเลยนี้ไปนะ
ไม่จิมแล้วมึงต้องเอาระบบแอบมันน่ะเดี๋ยวมันเห็นนะน่ะ
เดี๋ยวเอาแอบหลัง
ขึ้นสู่เรือมันเลยสู่เรือมันไม่มีโรบอท
ไม่สงสัยอะเอาเด
ไม่หรอกไม่ค่อยมีใครสงสัยนะเรื่องเนี้ย
ได้เชื่อแจ็คแล้วกัน
เชื่อเลยทำมานักต่อนัก
เสากระโดง
มีคนอยู่บน
อุ้ย
เรือเอ้ย
เรือหรือเปล่าแค่นั้น
ใครยิงอ่ะ
กันใน
มันอยู่บนเกาะ
เฮีย กำลังทำ quest นัวๆเลยจ้า
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากะโหลกอยู่ใกล้ๆเฮ้ยขวามือนี่เลยปะ
อุ้ยตรงนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เร็วเร็ว
โอ้โห ตัดขาหนังคาเขา
โอ้เห็นแล้ว
ไอ้ยานี่คือ ขึ้นเรือมาเร็วแอบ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  ตรงไหนก็ได้ จ่าละวันแล้วเว้ย
ฆ่ามันก่อน
ไอ้แจ็คไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมีคน
มึงแอบดิ
แล้ว
ตรงไหนเนี่ยมึงว่าเนียนอ่ะ ไอ้เหี้ยแจ็ค ตัวกูไอ้เหี้ยแจ็คไม่เนียนเห็นน้ำเต็มเลย
มีกล่อง
ไอ้เหี้ยแจ็คก็สวยนี่ก็
ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไม่มีอีโมกล่อง มึงแอบไหนอะสรุปอะ
กูแอบตรงคนขับเลย
เออเอาเดี๋ยวดิ เหี้ยมึงเห็นคนแรกเลยอะแต่มันต้องมาแล้วแหละ โอ้โหรถจับได้ตั้งแต่มาเลย ไอ้เหี้ย
เปิดฉากหนึ่งสไน
ไอ้สัตว์ไม่ยิงเฉียวกูเลยอ่ะฟิวเลยอ่ะ เนี่ย
ไปไหนแล้ววะ
เหี้ยเนียนเนียนโอ้ยเหี้ยแจ็คมึงไม่มีความเลย เหี้ยแจ็คก็จะฟัง
ไม่เน้นไม่เน้นไม่เน้น
ไอ้เหี้ยไม่เนียนเลยอ่ะมันจับได้แน่ๆอ่ะ
กางเกงดำก็
บ้านมีปะวะ
ใครวะน่ะเอาระเบิดมายิงอ่ะเฮ้ยมันยิงระเบิดแจ็ค
เรือผีเหรอ
อันนี้ชดไฟไม่ใช่มันนี่
อาจจะไม่มาอาจจะไม่มาซ้ายแล้ว
เฮ้ยมันโดนเหมือนกันเนี่ยมันโดนสองรอบ ใครอ่ะ
หืม
ไม่รู้ใครมาไม่รู้
รู้เหมือนกันกูเห็นใส่รอยสักไอ้เคิร์ดอันนั้นอะ ไฟอะ
ประมาณนั้นแหละอีกคนนึงไง
ไม่ใช่ พวกมันหรือเปล่า
ใช่พวก
เออมันมีสองคนนะ
อีกคนนึง มาแล้วมาแล้ว
มันพายมาแล้วมันพายมาแล้วพายมาแล้ว
มันยิงเรือตัวเองนะเออยิงเรือตัวเองทำไมวะ
ยิงเรือตัวเองเนี่ยนะ
มันคิดว่าเกมนี้ต้องเอาเรือสู้กันเท่านั้นหรอวะมันเลยไปหาเรือมาเนี่ย
มาละมาละดิ่งมาละดิ่งมาละ เอาไว้เก็บไปเลยไหมจ่าหรือว่า
เดี๋ยวแอบก่อน กำลังขึ้นแจ็ค
เอาละมึงเลย
ซ้ายให้เรื่อยๆเว้ย
ลูกซองด้วยผู้หญิง เฮียแล้วสัตว์ เฮียเฮีย เอา ไอ้แจ็คไอ้เฮีย เดี๋ยวมันหยิบกล่องปุ๊บความแตกอะนะ
ตีนโผล่อะ
เห็นแน่เดี๋ยวมันมาเฮ้ยไม่มาว่ะ
ซ้ายมันไม่กล้าเดินเว้ย
เติมกระสุน เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็น ไอ้เหี้ยถ้ากูไม่ใช่ยุทธดำมันเห็นไปแล้วเนี่ย มันไม่เห็นกูเฉยเลย คนนี้หรือเปล่าพอดีเรามองไกลๆไงมันก็เลยแบบนี่ไงคาดเคลื่อนไง ยังไม่เห็นว่ะไม่เห็นกูเฉยอะงงอะ เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
ไอ้แจ็คก็เนียนเฉยเลย <laughs> แจ็คเนื้อมุงโผล่นะใต้นี่นะเว้ยใต้ปืนใหญ่อะ
แล้วมันไม่อุดเรือตัวเองด้วยนะ ฮะตรง เออเดี๋ยวมันมีนิดนึง
เห็น จังๆเลยอะ
มันแพมนิดนึงอ่ะ
ขึ้นอีกรอบหรือเปล่า
ไม่น้ำมันทะลักเข้าเรือมันยิงเรือตัวเองอ่ะมันไม่ป่าวะ ชิบหายแล้วจมมันเนี่ย
ไม่รู้อะ มันเล่นคนเดียวแน่เลยว่ะตอนแรกมันชุดนี้ปะวะกูมันก็ไกลๆอะมองไม่ค่อยเห็นอะนี่มันหาไม่เจอจริงเหรอวะเชี่ยจิมก็ดังเนียนกิ๊บเลย
เฮ้ยมาสองคนแล้วนี่ไงใช่เลย
เออว่ะ
เรือแล้วมันอุดเรือแล้วมันอุดเรือแล้ว
เชี่ยทรงเซียนด้วยแจ็ค
คิดได้เลยใช่ปะ
พี่
มึงตายมึงเกิดไกลอะกูบอกแค่นั้นแหละเฮ้ยแต่เนียนอยู่ไม่มีใครนั่น
เรืออยู่ด้านล่างเลย มันหาคนอยู่ด้านล่างอยู่เว้ย
ไม่มีใครเดินจับได้
เฮีย
มันหาควักอะ
เหมือนผู้ชายจะรู้กูเลยวะ
ไม่รู้ไม่รู้ถ้ารู้มันเอามึงแล้ว
นี่มันอันมันเคิร์ด
เฮ้ย
มันเป็นจ้ะ
รอบสอง
เห็นกู
เอาสมอขึ้นเร็วออกเรือเถอะ
มันรู้แล้วว่ามีคนแอบอะแต่ว่ามันหาไม่เจอ
เรือว่ะ
เนียนจัดจ้าด อีผู้ชายน่าจะเจอนะแต่มันทรงมันได้นะน่ะเคิร์ดอันนี้ด้วยเคิร์ดพิษ
มันเดินเช็คเออ ดูมันเดินเช็คดิ
มันรู้จุดแอบอยู่อะบางจุดอะหลังแผนที่อะไรเงี้ย ไอ้ยิด <laughs> ชิดชิดแจ็ค คือรอบเนี้ยจุดแอบเราสองคนอะโคตรโฉงชางอะ ขอไอ้จิมยังปกติอยู่อะ
อย่างปิ้นนะครับ
เชี่ยแม่งไม่เห็นกูได้ยังไงวะ ของไอ้แจ็คอะแต่ถ้ามันย้ายสมบัติปุ๊บกูเห็นเลยอะจะ
เจมึงซ้ำให้กูด้วยนะ
ฮะกูใช้ลูกเฮ้ยกูใช้สไนนะไม่ได้ใช้ลูกซองนะ
นั่นแหละ เอาแล้วการเดินทางแล้ว
นั่นแหละการเดินทางเลยเกิดขึ้นแล้ว เฮ้ยแม่งมีผ้าปิดปากด้วยทรงตึงจัดเลยผู้ชายอ่ะผัวเมียมาเล่นกันว่ะแจ็ค
มันหาไม่เจอเนี่ยมันเคลียร์แล้วเนี่ยมันวางใจแล้วนะ
เออ เออแล้วสมบัติที่มันไปขุดมามันอยู่ไหนนะ เฮ้ยกลางใบวะ
กูยิงขึ้นมาแล้วไง <laughs> ก็กูเนี่ยยิงขึ้นมา
ไม่ มันเปิดวอลไม่ใช่เหรอมันก็ต้องมีกล่อง
ไม่ได้เปิดกูเดาเฉยๆ
อ๋อ
แล้วมันจะหายไปไหนนานนะ
เฮ้ยแต่มันจุดแอบนี้ไม่น่าเนียนนะ
เอ้า
อ๋อรอเมียก่อนรอเมียก่อน เกิดเงือกได้นะหนุ่ม
What?
เอ้าแล้วไม่เก็บใบ มันก็เล่นเหมือนเดิมมะ
มันทำอะไรวะ
ไม่รู้ <laughs> เฮ้ยยึกยึกด้วย
รอ
<laughs> ไอ้เหี้ยลมดีอะ <laughs> เล่นสมอเล่นสมอ
ทำนี้อะไรวะ
<laughs> รอเมียไอ้เหี้ย
ทำนี้อะไรเนี่ย เล่นสมอรอเมีย
โอ้ยเหี้ยอยากให้จิมเห็นไปแบบไอ้เหี้ยจิม แม่งเออยึก
แม่งยึกยักไอ้สัส
เม็ดเดียวแตกนะแม่กูอะแจ็คกูว่าถ้ามันเห็นกูมันกูเม็ดเดียวเลยอะลูกซอง
ถ้าไม่ตายเราจะกระเด็นตกเรือลูกซอง
ใช่เหรอ
เออ แต่ว่าไม่น่ารอดนะ
มันสองคนน่ะไอ้จิมเนียนอยู่แล้วแหละว่าถ้ามันเจอมันเจอไปนานแล้ว
มอบไปอ่ะ
เฮ้ย ไอ้แจ็ค
เฮ้ยอย่าขยับสมบัติไม่เอา
ยังเช็คอยู่นะเมื่อกี้มันยังลงมาเช็คกู
เฮ้ยไอ้เจมึงโดนแล้ว มึงโดนแล้วน่ะมันเห็นแล้วนั่นน่ะ
เออทำไมอ่ะ
เฮ้ยกูก็โดนเหมือนกันว่ะ
ไม่โดน
เฮ้ย เจมส์ ช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อย
ให้กูลุกช่วยเลยปะ
เออ
ตายหนึ่งนะ
จากตาย
ไอ้เหี้ยแจ็คมึงอ่ะคนเดียว
มันอยู่แล้วป่ะทำเหี้ยอะไรนะ
ไอ้เหี้ยแจ็คไม่เนียนไอ้สัส มึงอะไอ้เหี้ย
กูแอบลงบัวก็ได้วะ กูแอบลงบัวก็ได้ตรงเนี้ยเนียนของกู ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่เนียนเหี้ยอะไรล่ะ
ไอ้สัส โอ้โหกูกะแล้วมันออกปุ๊บชัดเลยอ่ะ
เหี้ยความแตก
แต่มันเหมือนมันรู้แต่มันไม่ยิงว่ะช็อตแรกอ่ะ
มึงมันยืนมองมึงเลยนะ
เออมันแบบมันสงสัยอะก้อนอะไรป่าวะ กูฟันซะ ไอ้เหี้ยแจ็คไอ้สัตว์ มึง
เลื้อนๆ ไอ้เหี้ยกูต้องใช้หน่อยว่ะเซิร์ฟทองกูเก็บมา
เฮ้ยเกิดแล้วด้านบนเกิดแล้วด้านบนฮัลโหลกำลังมา ยิงลูกซองไปก่อน 1 เมตร
โอ้ยเหี้ยปืนลั่นปืนลั่น
มาคู่นะ <laughs> กูเนี่ย
เฮ้ยแจ็คได้ไงเนี่ย
กูแล้วมั้งเนี่ย
มึงรู้ได้ไงจิม
ไม่ใช่กูเฮ้ยมันไม่สงสัยเลยเฮ้ยโอ้โหเรือ
เห็นไหม ถ้ามัน
เรามันไม่เห็นว่ะเรือเราอยู่ขวามือ
ไอ้เหี้ยแล้วโดนสองคนเลยสัตว์
แบบเอ้ยความแตกไอ้เหี้ย เอาไงกูช่วยเปล่า ตายหนึ่งไม่ต้องถึงมือหรอกมั้ง ยี่แจ็ค ไอ้เหี้ยแจ็คก็แอบไปก็ไม่เนียนไอ้เหี้ยแล้วโต๊ะนวดแล้วไม่มีกล่องอ่ะ มึงแอบหลังบางเหียนเลยมึงหันหลังบางเหียนเลยลองดู
เรื่องเมื่อกี้ กูก้อนแล้วกูแอบพี่ก้อนแล้ว
ไอ้เหี้ยหลังปืนใหญ่กูไม่ได้แล้วไอ้ตอนนี้เรือมันจะชนนะเนี่ย รอบแรกมันเช็คตรงนี้แล้วนะเว้ยแต่มันแบบมันไม่มีกล่องอะรอบแรกแต่รอบสองมันมีมันก็ไม่ต้องเอะใจนะ
แล้วเมื่อกี้ แม่ง
เสากระดงได้นะ
mission ยกเลิกสองคนเลย
ไปไหนจิมไปไหนจิมไปด้วยดิ
เฮียแจ็คอยู่ไหนเฮ้ยชนนะเนี่ยเรือมันชน
กระชังแมง
กูนิ่งกูไม่ช่วยด้วยให้มันปากกันเอง <laughs> ฮาจัด ฮาเนี่ยมันเจอกูก่อนไอ้เฮียแจ็คอีกไอ้สัตว์แต่มันไม่ยิงมันสงสัยอยู่มั้ง จนผัวมันไปเอากล่องออกไอ้เฮียแจ็คเฮ้ยเกิดแล้วสองคนเลย
แม่งเล่นซ่อนแอบ
เล่นซ่อนแอบบนเรือลำเล็กไอ้เฮียแจ็คเรียบร้อย
เหลือสองคน
เรียบร้อยไหมล่ะมึง
โดนจับไปแล้วคนหนึ่ง
เฮียแจ็คไอ้สัตว์ เฮ้ยมันไม่สงสัยกูว่ะ
เดี๋ยวมึงก็ตามกูมาไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียจิมไม่ได้ไอ้จิมไม่ได้แอบที่เดิมมั้นี่
ไอ้จิมอยู่ข้างบนเสา
อยู่เสากระดองแล้ว เป็นกูแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้สัตว์ไอ้จิมตกน้ำ กูคือผู้ชนะไอ้สัตว์ <laughs> ไอ้เหี้ยแจ็คลูกซองเม็ดเดียวเลยอ่ะหลังบังเหียนอ่ะใช่ไหม
ใช่ใช่
เหี้ยแจ็คถ้าเป็นแงบเป็นถังได้ภาษีมึงดีจัดอ่ะเหลือกูคนเดียวแล้วอ่ะ มีผู้ชายกำลังแบบว่าสงสัยอยู่ เอาดิ เล่นลูกซองกันยับ หาเจอเปล่าตอนแรกอะฮาอยู่เฮียตอนเฮียแจ็คอะแบบมันไม่เนียนแต่มันก็เนียนอะ แม่งไม่เห็นเฉยเลยเฮ้ย